ช่วงติวทูคิดกับข่านอะคาเดมี่
Why does sweating cool you down?
คำถามนี้ดีมากครับคุณเลอบลอน เราจะตอบคำถามนี้ด้วยการซูมเข้าไปดูเหงื่อเม็ดเล็กๆกันใกล้ๆ เหงื่อประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆ ใกล้กว่าที่พี่วาด น้องๆ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็คือโมเลกุลของน้ำ เพื่อให้เหมือนจริงยิ่งขึ้น พี่จะใช้สีฟ้าวาดออกซิเจน ส่วนไฮโดรเจน ซึ่งมีพันธะเชื่อมโยงกับออกซิเจนนั้น พี่จะใช้สีขาววาดนะครับ น้ำมีอีกชื่อหนึ่งว่า H2O เลข 2 แทนไฮโดรเจน ซึ่งมีอยู่ 2 อะตอม โมเลกุลเหล่านี้คือโมเลกุลของน้ำ ที่พี่วาดแบบคร่าวๆไว้ข้างล่างนี้ คือโมเลกุลของผิวหนัง เป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ผิวหนัง หรือโมเลกุลที่ประกอบเป็นเซลล์ผิวหนัง ส่วนทางนี้คือโมเลกุลเหงื่อ ซึ่งที่จริงก็คือโมเลกุลน้ำนั่นเอง สำหรับคำถามที่ว่า ทำไมเวลาเหงื่อออกจึงรู้สึกเย็นลง เราอาจจะพูดสมัยว่าทำไมเวลามีน้ำอยู่บนผิวหนังเรา เราจะรู้สึกเย็นลง ก่อนจะหาคำตอบสำหรับคำถามข้อนี้ เราต้องมาดูกันนะครับว่า อุณหภูมิคืออะไร มันหมายถึงอะไรกันแน่ อุณหภูมิที่จริงแล้วมันก็คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของสิ่งนั้นนั่นเอง ดังนั้นหากอุณหภูมิสูงก็จะหมายถึงว่าโมเลกุลมีการเคลื่อนที่มาก แต่ถ้าโมเลกุลมีการเคลื่อนที่น้อย อุณหภูมิก็จะต่ำครับ โมเลกุลนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้หลายแบบเลยทีเดียว อาจจะเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่ง เคลื่อนที่ด้วยการสั่น หรือเคลื่อนที่ด้วยการหมุน โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ ยิ่งเกิดพลังงานจลน์ หรือพลังงานจากการเคลื่อนที่มากเท่าใด เราก็จะรู้สึกว่าอุณหภูมิสูงขึ้นเท่านั้น เอาละครับ แล้วทำไมเมื่อมีน้ำอยู่บนผิว ผิวของเราจึงเย็นลง อันดับแรกทำไมผิวหนังจึงอุ่นขึ้น เหตุที่อุ่นขึ้นก็เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อทำงานและปล่อยความร้อนออกมานั่นเอง เจ้าความร้อนนี้จะถูกถ่ายเทมายังผิวหนัง แล้วเมื่อมีน้ำอยู่ตรงนี้ มันช่วยให้เย็นลงได้อย่างไรกันนะ คำตอบก็คือ ผิวหนังของเรามีอุณหภูมิ ซึ่งก็คือพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของโมเลกุล แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้หมายความว่าทุกโมเลกุลจะมีการเคลื่อนที่เท่ากันหมดนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิคือค่าเฉลี่ยของพลังงานในการเคลื่อนที่ บางโมเลกุลอาจจะเคลื่อนที่ หรือสั่น หรือหมุนด้วยความเร็วสูง แต่ว่าบางโมเลกุลก็เคลื่อนที่ หรือสั่นด้วยความเร็วไม่มากนัก ซึ่งตอนที่มันเคลื่อนที่ชนกันไปชนกันมา บางโมเลกุลจะไปชนกับโมเลกุลของน้ำ ทำให้โมเลกุลของน้ำเริ่มมีการเคลื่อนที่ขึ้น ผิวหนังของเราก็ยิ่งอุ่นขึ้น พลังงานตรงนี้ก็จะยิ่งสูงขึ้นทำให้โมเลกุลเคลื่อนที่กระทบกัน พลังงานที่เกิดจากการชนหรือพลังงานจลน์นี้ บางส่วนก็จะถูกถ่ายเทไปยังโมเลกุลของน้ำนั่นเอง หรืออาจจะพูดได้ว่าอุณหภูมิ หรือความร้อนบางส่วน ถูกถ่ายเทไปยังโมเลกุลของน้ำก็ได้ครับ สิ่งสำคัญที่น้องๆต้องจำก็คือ โมเลกุลเหล่านี้เคลื่อนที่ชนกันแบบวุ่นวายมั่วกันไปหมด พวกมันจะมีค่าเฉลี่ยของพลังงานจลน์ในการเคลื่อนที่นี้ ซึ่งเรียกว่าอุณหภูมิ อุณหภูมิมีเพียงค่าเดียวก็จริง แต่ว่าโมเลกุลเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่น้องๆต้องคิดกันก็คือ เมื่อมีความหลากหลายของระดับพลังงาน ระหว่างโมเลกุลมากมายอย่างนี้ โมเลกุลไหนกันนะ จะมีโอกาสหลุดออกไป หรือระเหยออกไปมากที่สุด เมื่อพูดถึงการระเหย น้องๆต้องรู้ก่อนว่าโมเลกุลของน้ำส่วนใหญ่ในน้ำแต่ละหยด มีแรงดึงดูดระหว่างกัน เรียกว่าพันธะ หรือแรงยึดเกาะของไฮโดรเจน พวกมันจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันทำให้น้ำรวมตัวกันเป็นหยดได้ แต่ถ้าโมเลกุลใดโมเลกุลหนึ่งเคลื่อนที่เร็วพอ และเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เหมาะสม ก็จะมีโอกาสมากที่จะหลุดออกไปจากหยดน้ำ และเจ้ากระบวนการที่โมเลกุลน้ำหลุดออกไปนี้ เราเรียกว่าการระเหยครับ การระเหย ถ้าโมเลกุลหนึ่งๆมีพลังงานมากพอ ก็จะหลุดออกจากพันธะที่เชื่อมโยงกันกับโมเลกุลอื่น แล้วมันก็จะระเหยขึ้นสู่อากาศ เรามาตอบข้อสงสัยกันต่อนะครับ เอาเป็นว่าเจ้าโมเลกุลนี้หลุดออกไปแล้วทำไมการระเหยนี้ทำให้เรารู้สึกเย็นลง ทำไมมันถึงทำให้หยดน้ำเย็นลง แล้วทำไมการระเหยทำให้หยดน้ำรับพลังงานจากผิวหนังได้มากขึ้น เราพูดไปแล้วนะครับว่าโมเลกุลที่มีพลังงานจลน์สูงที่สุด จะมีโอกาสหลุดออกไปมากที่สุด นั่นก็คือถ้าเรามีกลุ่มของโมเลกุล ซึ่งบางตัวเคลื่อนที่เร็ว บางตัวเคลื่อนที่ช้า บางตัวสั่นมาก บางตัวสั่นน้อย เจ้าตัวที่เคลื่อนที่ได้เยอะที่สุด ก็จะมีพลังงานจลน์สูง ซึ่งจะเป็นตัวที่หลุดออกไปครับ เมื่อโมเลกุลหลุดออกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ค่าพลังงานจลน์เฉลี่ยของน้ำจะลดลง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ อุณหภูมิลดลง เอาล่ะครับ อุณหภูมิก็คือค่าเฉลี่ยของพลังงานในการเคลื่อนที่ หรือเรียกอีกอย่างว่า ค่าเฉลี่ยของพลังงานจลน์นั่นเอง เมื่อโมเลกุลเคลื่อนที่เร็วมากๆ ก็จะมีพลังงานสูง แล้วระเหยออกไป โมเลกุลที่เหลืออยู่ ก็จะมีค่าพลังงานจลน์เฉลี่ยที่ต่ำกว่า หรืออุณหภูมิต่ำลงครับ นี่แหละครับน้องๆ คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเย็นลง ซึ่งมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับโมเลกุลนั่นเองครับ